สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Talk กับโค้ชกิตติ อี พี สอง เช้านี้ผมอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันเรื่อง การเงินสมัยใหม่กับเทคโนโลยี Blockchain หลายปีที่ผ่านมา เราเคยชินกับระบบการเงินแบบเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน กู้เงิน หรือโอนเงินผ่านธนาคาร แต่ในยุคดิจิตอลนี้ โลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blockchain แล้ว Blockchain คืออะไร Blockchain ก็คือ สมุดบัญชีดิจิตอลที่บันทึกข้อมูลธุรกรรมทุกอย่างอย่างโปร่งใส ใครก็ตรวจสอบได้ และที่สำคัญคือ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งควบคุมเพียงลำพัง พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นระบบที่กระจายศูนย์ ให้ทุกคนมีส่วนร่วม ข้อดีคืออะไรบ้าง ความโปร่งใส ทุกธุรกรรมตรวจสอบได้ ความปลอดภัย เพราะข้อมูลถูกเก็บแบบกระจายไม่พังง่าย ความเข้าถึงง่าย ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนในโลก ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตและกระเป๋าเงินดิจิตอล คุณก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้แล้ว สิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดการเงินรูปแบบใหม่ อย่างเช่น Decentralized Finance หรือ DeFi ที่ทำให้เราสามารถโอนเงิน ลงทุน หรือกู้ยืมได้ โดยไม่ต้องพึ่งธนาคาร และยังเป็นรากฐานของเหรียญดิจิตอล รวมถึง NFT และแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเห็นในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นหากเราศึกษาและเข้าใจ Blockchain เราก็จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ทางการเงินที่กำลังจะมาถึง สุดท้ายนี้ผมอยากฝากว่า การเงินสมัยใหม่ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตประจำวันของเราในอนาคตอันใกล้ ใครที่เรียนรู้ก่อน ศึกษาก่อน ก็ย่อมมีโอกาสสร้างความมั่นคงและความมั่งคั่งได้ก่อนเช่นกัน นี่คือ Morning Talk กับโค้ชกิตติ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ